หลายคนที่ suffer กับเกม a dusty trip ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในทะเลทรายที่แสนร้อนระอุ หรือแม้กระทั่งการโดนหลอกแดกขายรถราคาแพง ที่เวลาใช้งานจริงแล้วกากเป็นขี้ ลาก่อนโลกใบนี้ กูไปท่องอวกาศดีกว่า นี่เลย A Space Trip What's up my boys Look at me now พอกันทีนะครับกับโลกอันแสนโหดร้าย ผมนั้นจะไปดาวดวงต่อไปแล้ว และไม่ต้องตามผมกลับด้วย ผมไม่กลับเด็ดขาด Cybercar สามพัน หกร้อยเก้าสิบเก้า Robux Oh my god รอช้าอยู่ใหญ่ กูโดนหลอกแดกขายอีกแล้วอ่ะ Milky Way Galaxy ณ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก เออ นี่ก็ผ่านมาเป็นเวลา สองถึงสาม วันนะครับ หลังจากที่ผมอัด intro แล้วก็ซื้อ game pass ไป คือณตอนที่ผมอัดวันนั้นเว้ยเกมมันยังมี bug แปลกๆอยู่ ซึ่งผมไม่ได้อัดให้คุณดูนะครับ ผมก็เลยรอให้เกมนี้นั้น เออมันอัปเดตใหม่ แล้วพอผ่านไป สองสาม วันนะครับ เขาแก้ bug นั้นเรียบร้อยแล้ว Oh my god ดูรถเติมกูคุณผู้ชม
Okay.
Cybertruck in Space โอ้ว้าว เดี๋ยว นี่มันคืออะไร อันนี้เป็นล้อ นี่เป็นล้อเหรอเนี่ย โอ้แม่เจ้า ล้อมันแปลกมากๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตประกอบรถก่อน เพราะว่าชิ้นส่วนมันแปลกๆเว้ย ผมไม่รู้ว่าชิ้นส่วนไหนมันให้ประกอบใส่ตรงไหนไง เอาล่ะ ผมเจอถังน้ำมันแล้วหนุ่มน้อย เติมแก๊สเข้าไปนะครับ ให้มันครบทั้งหมด หกสิบ ลิตร อืม เรียบร้อย ทรัพยากรที่มีค่านะครับ และสำคัญกับเรามากๆ ใน map นี้คือออกซิเจนเว้ย คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันมีเอ่อช่อง โอ ทู อยู่ตรงด้านล่าง เราจำเป็นที่จะต้องหาถังออกซิเจนนะครับ เอาไว้เติมลม นี่ไหม นี่ใช่ถังออกซิเจนหรือเปล่า ใช่จริงด้วย ถ้ามันสำคัญขนาดนั้นแล้วเราก็ผมจะเอาถังออกซิเจนไปด้วยนะครับ เราจะแปะไว้ตรงด้านหลังตรงนี้เลย เรากด Z ได้ไหมเกมนี้ กด Z กด Z เฮ้ย กด Z กูบอกกด Z โอ้โห เกมนี้กด Z ยากมาก ได้เวลาเปิดประตูรถ เฮ้ย เรากดคลิกธรรมดาก็ไม่ได้เหรอ
Nope.
ผมไม่ใช่มือแบบยื่นไปเปิดประตูรถอะคุณผู้ชม มันต้องกด F ออกอย่างเดียวเหรอ F โอ้โห กูงั้นเอาประตูออกไปเลยแล้วกัน จะได้เข้าง่ายออกง่าย กด E เพื่อเป็นการซิดมันเล่นยากกว่าเกมนี้ แป๊บนึงนะ E กด R สตาร์ทรถเปลี่ยนเกียร์ กูงงแล้วงี้กูชิบหายแล้วคุณผู้ชมครับ โอเค เดินทางไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงทำไมเราต้องแบบสับเกียร์กดค้างเพื่อเป็นการสับเกียร์โอโอโอ what the hell ทำไมมันตกล่องอย่างนี้วะ เฮ้ยมึงบินขึ้นสิวะ เดี๋ยวเอาใหม่คุณผู้ชมเกมนี้แม่งควบคุมแปลกๆนะครับมันควบคุมแปลกๆจริงนะทำไมมันไม่ยอมบินขึ้นวะ เฮ้ยบินขึ้นดิวะ คือแบบขับยากคุณผู้ชมผมพูดจริงเกมนี้ขับยากมากโอ้พระเจ้าแม่งก้อนหินเต็มไปหมดเลย เนี่ยผมต้องกด spacebar ตลอดเลยเว้ย ต้องกด spacebar ค้างไว้เพื่อให้เออมันบินขึ้นเฮ้ยด้านข้างนั้นมีบ้านด้วยอืมมันไงล่ะโดนชนไปหนึ่งเทนะครับ เครื่องยนต์เกือบเจ๊ง ยังเดเท่รถของผมนั้นทำมาจากเอ่อวัสดุของทางทางทางอะไรวะวัสดุจากทางนาซาทำให้เครื่องของผมนั้น มีความแข็งแกร่งแล้วก็ยืดหยุ่นได้สูงมากๆแต่ตอนนี้ทำไมรถกูมันไม่ไปแป๊บนึงคุณผู้ชมผมสับเกียร์ก่อน เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูข้างนอกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมึงเปิดประตูดิวะ Jeez dude E เพื่อเป็นการกดออกโอเค
Hi.
รู้แล้วว่าทำไมเอ่อ <laughs> ทำไมรถกูถึงไปต่อไม่ได้นะครับชนทีหนึ่งเว้ยเครื่องยนต์กระจายออกมาเลยคุณผู้ชมครับ This is epic guys น้ำใช้ไปแล้วสองลิตรอืมน้ำมันใช้ไปแล้วเยอะมากจากตะกี้นี่มีหกสิบลิตรนะครับโหล้อแม่งกระจุย คุณผู้ชมล้อกระจุยนะครับ แล้วมันกระจุยออกไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงบ้านดูนะครับเราไม่มีทางเลือกจริงล้อเราหายไปสองคัน
Oh shit.
นี่รถเติมนะ รถเติมนะเฮ้ยสับเกียร์ก่อนโอเคจอดกูบอกให้มึงจอด จอด จอดแบบจอดดีๆอ่ะไม่ใช่จอดแบบมึงลงห้วยอ่ะไม่เอาสิเฮ้ยมันลอยขึ้นบนอากาศคุณผู้ชมครับเกมนี้มันโอเค โอเคเป้าหมายหลักของเราตอนนี้ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่เป็นใครเนี่ยว้าวอืมโจรอวกาศอย่างนั้นเหรอขอกูรูทหน่อยมีอะไรบ้างออกซิเจน มันจบแล้วเพื่อน อ่าชื่นใจถังออกซิเจนเป็นของฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้คืนเหรอเอาคืนให้ก็ได้แต่ว่าไม่มีออกซิเจนอยู่ข้างในนะจ๊ะ ข้างในนี้ขอร้อง มีล้อให้กูไหม เฮ้ยเจอ crowbar อ้าว ในใครโจมตีผมวะเอาละได้เวลาเป็นกอร์ดอนฟรีแมนคุณผู้ชม Half-Life สาม confirm อืมอืมอืมมามาบวกกับกู กูอะสามารถเอาชนะมึงได้ชิวๆอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นอืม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 เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายเหมือนกันนะจริงๆ ผมไม่ได้ดูเลือดเจอแต่เศษขยะสกอตไบรท์บนอวกาศ ถังออกซิเจนแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นจะคุ้มค่าเลยอะ แลกกับการที่ตัวฉันนั้นใกล้ตายเนี่ยนะเออชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป คุณผู้ชม เราจำเป็นที่จะต้องดิ้นรนต่อไปและอะไรเนี่ย ทำไมทางด้านซ้ายมือของผม มันมีหลอดอะไรไม่รู้นะครับเพิ่มเข้ามาด้วยผมมาได้แล้วเอ่อ พันมิเตอร์นะครับเพิ่งออกมาได้แบบหนึ่งกิโล เพิ่งได้แบชมาตะกี้ เหมือนน้ำมันใกล้จะหมดนะครับเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนี่มันเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆนะครับแล้วมึงก็ขับยากมากๆด้วยไอ้ข้างบนนั้นมันคืออะไร อย่างนี้กูต้องแวะแล้วไหมคุณผู้ชม เฮ้ยเออบินขึ้นมาก่อน เปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์ โอเค เปลี่ยนเกียร์แล้วออกไปข้างนอก ไหนดูดิ นี่ปั๊มน้ำมันอวกาศ มันใช้ยังไงวะเนี่ย กดคลิกเพื่อเป็นการจ่ายเหรอ push to pay เฮ้ย pay เก้าสิบ คุณผู้ชม นี่มันเป็นเครื่องพนันออนไลน์ผมต้องจ่ายเศษเหล็กเก้าสิบเก้านะครับในการสุ่มโอ้ my god กูโดนหลอกแล้วไม่มีแม้กระทั่งถังออกซิเจนเหรอวะ แล้วอย่างนี้กูจะ ยังไงอะผมมีถังออกซิเจนอยู่แค่ถังเดียวนะครับซึ่งมันใกล้จะหมดแล้วด้วย โอ้ไม่นะเพิ่มมาแค่นี้เราสามารถกด hold click เพื่อเป็นการ refill ได้เหรอ ผมไม่มีทางเลือกคุณผู้ชม ปะต้องไปละทรัพยากรเหลือน้อยแล้ว ทั้งน้ำทั้งน้ำมันแม่งจะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ยเอ้ยอย่าชน เอาละจอดดีๆสวัสดีพวกหนุ่มๆโอ้โหมันถือ ตะบองยักษ์ แป๊บหนึ่งแถวนี้มีอาวุธให้ผมไหมโอเคอย่างน้อยๆมีน้ำมันแล้วนะครับมีน้ำสวยงามมากตอนนี้สิ่งที่เราตามหาคืออาวุธแล้วก็ถังออกซิเจน แต่มันไม่มีนี่ไง เฮ้ยอย่าสิ ไม่เอาอย่างนี้เราทำการล่อเขาออกมาดีไหมล่อออกมาเฮ้ย แกน่ะโดนล่อแล้ว ฮึบนิ่ง มันจบแล้วเพื่อนฉันขอทรัพยากรฟรีๆของนายแล้วกันเอาละปัญหาใหญ่ของเราตอนนี้คือเราจะขาดออกซิเจนตายห่าวละ แป๊บนึงขอฉีดออกซิเจนเข้าสู่หัวใจก่อน โอ้แม่งกูจะใช้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอวะเกินไป เอาน้ำนะครับ มาเติมให้กับเทสลาของเราเติมน้ำตรงนี้ เราเอาน้ำครับผมแปะไปด้วยนะครับน้ำมันล่ะ เต็มถังครับพี่ เก้าสิบห้าเต็มถังขอบใจมากเพื่อนบุญคุณนี้ฉันจะไม่มีวันลืมเลย นะลาก่อนกูนั้นกำลังจะมุ่งสู่กิโลเมตรที่สองแล้วเว้ยเฮ้ เอาจริงกูเติมน้ำมันแบบจะเต็มถังแล้วทำไมมันเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วะ เฮ้ยมันไม่ควรที่จะเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดิเหลือ สามสิบสี่ แล้วเนี่ยจริงๆมันควรที่จะมีเยอะกว่านี้อย่าบอกว่ากิโลเมตรที่สองเสร็จปุ๊บกูแม่งต้องแวะอีกละเข้ากิโลเมตรที่สองแล้วผมคิดว่าเรายังชิวๆได้อยู่เพราะว่าบ้านหลังนั้นผมดูแล้วของมันไม่ค่อยมีอะนะครับเราตรงไปข้างหน้าดีกว่าสำรวจไปก็แบบเปลืองพลังงานเปล่าๆนะครับไร้สาระและเสียเวลามากๆวิสัยทัศน์แล้วก็วิวเกมนี้สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นอะไรที่เออ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับผมพูดตรงๆไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เพราะว่า สิ่งที่เรามองเห็นเรามองเห็นแค่ข้างหน้าของเราแต่เรามองไม่เห็นข้างล่างนะครับ มันควรที่จะทำแบบรถให้มันแบบโปร่งๆกว่านี้ไหมแบบว่ามองเห็นข้างล่างด้วยนะครับเราจะได้สบายตาโอ้พระเจ้านั่นอะไรนั่นน่ะหมู่บ้านอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ต้องเอารถจอดเลยนะครับแวะแวะแวะกูนั้นเน้นแวะเว้ยได้เวลาออกไปข้างนอกแล้ว ดาบสมุไรโอ้ no โดนไล่ล่าจนได้ แถวนี้มีอาวุธให้ผมไหมเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ไม่งั้นกูกินสาหร่ายที่มึงเก็บสะสมมาห้าปีนะเว้ยนี่ไงล่ะกินไม่ได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย วัฒนธรรมอะไรวะเนี่ย What วัฒนธรรมญี่ปุ่น บนดาวอังคารอ้าวอ้าว stop เจ็บนะเอาล่ะมันจบละ ได้เวลาที่ผมนั้นจะล่อเขาออกมาตรงนี้นะครับ แกน่ะโดนล่อแล้วหนุ่มน้อยสวิง
ดิจิตอลดิจิตอล
หลบหลีกแบบดิจิตอล จบแล้ว
Yeah, boy.
โดนกูรุดของฟรี เป็นไงตามมาไหมไม่ตามมาแล้ว แม่งดาบมันติดอยู่ตรงนี้เวยเนยซูชิอย่างนั้นเหรอกินไม่ได้ ดูคุณผู้ชมเขาปั้นซูชิเอาไว้แต่กูกินไม่ได้มันหมายความว่าไงวะแป๊บนึง สิ่งที่แย่มากๆตอนนี้นะครับผมไม่มีแม้กระทั่งถังออกซิเจนเว้ย โอเคละเราอาจจะมีแก๊สแต่ว่าแถวนี้ไม่มีออกซิเจนเลย ใช่ไม่มีเลยแม้แต่น้อย ผมว่าเราต้องรีบแล้วล่ะโอ้ย พ่อสมุไรใจเย็นให้ผมนั้นเติมก่อนได้ไหมเอ่ยเติมก่อนไม่ได้ แต่ไม่สนกูจะเติม กูจะเติมโอ้ยจะตาย แม่งกูต้องล่อมันออกมาอีกแล้ว โอ้คุณผู้ชมผมว่าผมตายแล้วอย่างงี้กูกูตายแล้ว อย่างงี้ต้องรีบหนีขึ้นรถสตาร์ทออกไปโดยด่วน กูไม่สนและกูไม่แคร์ด้วยหนึ่งในการเดินทางที่อึดอัดโคตรๆ หนึ่งในการเดินทางที่อึดอัดมากๆนี่รถเติมจริงไหมเนี่ยใช่เลยเราไร้ทางเลือกแล้วคุณผู้ชมครับผมไร้ทางเลือกแล้ว คือออกซิเจนจะหมด น้ำมันก็จะหมดด้วยเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ แดกน้ำมันเยอะไปไหนผมไม่มีทางเลือกจริงว่ะผมต้องจอดอะยังไงยังไงก็ต้องจอดอะคุณผู้ชม ฮึบจอดเปลี่ยนเกียร์ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเกียร์ โอเคเปลี่ยนเกียร์รีบออกสิ่งแรกที่ตามหานะครับข้าวก่อนข้าวแล้วค่อยเอาถังออกซิเจน No มีข้าวไหมแถวนี้ มีแต่น้ำว่ะ โอ้ no ตะบองยักษ์ ฮึบ
หายตัว
หลบหลีกแบบดิจิตอล เฮ้ย แย่ละเลมอนอ้า อ้าเฮ้ยการเดินทางของฉันยังไม่จบลงหรอกนะ กูล่อมึงได้อืมกูยังมีแรงเฮือกสุดท้ายอยู่ไอ้หนุ่มน้อยเป็นไงล่ะแป๊บนึง กับข้าวโอ้โหเพิ่มเลือดไปหนึ่ง หนึ่งจุด ออกซิเจนโอ้ขอบคุณสวรรค์ โอเคขอบคุณสวรรค์คุณผู้ชมมีอาหารอีกไหมอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
F เพื่อเป็นการ interact โอชิบหายแล้วนี่มันนี่มันโอไม่นะ แป๊บนึงเลมอนเลมอนทำไมผมกด เฮ้ยกดคลิก interact เฮ้ยมัน bug มัน bug อะไรวะเนี่ย
What am I gonna do?
bug ค้างไว้มึงเอาน้ำไม่เอาน้ำแม่งเอ้ยอาวุธก็ไม่มี กูน่าจะเติมซื้ออาวุธก่อนมานะเนี่ย fuel เหลือเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะไปพออะไรวะจริงไหมเติมดู ยี่สิบห้าลิตร จัดไป เดินทางต่อ คือแบบเอาให้ได้สักห้ากิโลก็น่าจะพอใจมั้ง จริงๆไม่ต้องถึงห้ามั้งสามกูก็พอใจแล้วเนี่ยเรียบร้อยเข้ากิโลเมตรที่สามแล้ว น้ำมันเหลืออีกสิบสี่เลย เฮ้ย มันเกินไปแล้วจะแวะบ้านดีไหมโอ้โห โอ้โห โอเคค่อยๆมาตรงนี้นะ จอดก่อน กูกูได้ตายอ่ะคุณผู้ชมกูกูคงได้ตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมืดวะ What แล้วทำไมมันมืดวะ หรือว่า ท้องฟ้าดับไปแล้ว คุณผู้ชมอย่าบอกว่าเกมนี้มีตอนกลางคืน กูมองอะไรไม่เห็นเลย กูเห็นแต่เจ้าหมอนี่ ที่พร้อมจะฆ่ากู และกูไม่มีอาวุธ โอ้พระเจ้าโอเคมึงอยากฆ่ากูนักใช่ไหมตามสบายเลยตามสบายกูยอมแพ้กูยอมแพ้ทรหดเกินไปแล้ว เอาเอา คนถึงกิโลเมตรที่ห้ามีแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไม่แน่นะครับคลิปหน้าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูเดี๋ยวผมจะเดินทางไปถึงห้ากิโลเมตรแล้วก็สิบกิโลเมตรให้ดูผมคิดว่ามันเป็นไปได้เว้ยแต่เราอาจจะเป็นที่ต้องแบบเตรียมตัวหนักหน่อยซึ่งอันนี้มันเป็นการเล่นครั้งแรกของผมไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมต้องทำความเข้าใจกับระบบตัวเกมก่อนและสิ่งที่ผมนั้นได้เรียนรู้กับเกมนี้นะครับก็คือเออเล่นยากมาก ใช่โดยเฉพาะการขับรถแม่งเล่นโคตรยากถ้ารู้ว่ามีศัตรูตัวฉกาจคอยขวางกั้นกูอย่างนี้กูน่าจะเติมตั้งแต่ต้นเกมแล้วเอาอาวุธออกมายิงพวกแม่งให้ตายให้หมดเลยชิบหาย